โอเคอ่ะ ลูกค้าฟังให้ดีนะหยกนะคะหยกเหนืออธิบายความหมายให้ฟังนะคะหยกพม่านะคะเป็นหยกที่อยู่คู่กับชาวไทยและชาวพม่ามานานมากคือหนึ่งจะบอกว่าหยกเป็นตัวแทนของความเฮงความปัง หยกเป็นตัวแทนของความเฮงความปังหยกลูกค้ารอของกันมานานมากหนึ่งสั่งหยกนะคะหนึ่งสั่งหยกตั้งแต่ ก่อนปีใหม่ ลูกค้าจองหยกตั้งแต่ก่อนปีใหม่ของเพิ่งมาให้หนึ่งได้ปล่อยให้คนบูชาครั้งแรกตอนเดือนประมาณ เมษาพฤษภาเนาะประมาณพฤษภา ประมาณเมษาพฤษภาครั้งแรกที่หนึ่งได้มาเพราะฉะนั้นหนึ่งเลยบอกก่อนว่าหยกอะ เป็นรุ่นที่ได้มาแล้วอะของจะหมดเลยตลอดรอบนี้มี หนึ่งพันสองร้อย เส้นความหมายของหยกอยู่ที่หน้าเพจหนึ่งลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะความหมายของหยกอยู่ที่หน้าเพจหนึ่งลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะใครรับหยก ซี เอฟ หยกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะใครรับหยก ซี เอฟ หยกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ลูกค้าหนึ่งจะบอกก่อนว่าคนที่สั่งของแล้วได้ของหลังจากวันที่สิบหกหนึ่งจะเขียนรัฐบาลไทยเข้าไปในซองซึ่งลูกค้าต้องเข้าเอ่อ ลูกค้าจะไม่จะไม่ต้องตกใจนะมันจะมีตัวเลขที่เขียนอยู่ในซองนะคะนั่นคือตัวเลขนั่นคือตัวเลขของรัฐบาลไทยนึกว่าต่อไปหนึ่งจะเขียนลงไปให้เลยนะคะสำหรับคนที่ได้ของหลังจากวันที่สิบหกนะและ คนที่ได้ส่งของส่งของหลังจากวันที่สิบหกหนึ่งจะเขียนลงไปของงวดต่อไปทันทีนะคะ อ่ะ หยกขอคนรู้ความหมายอยู่แล้วนะคะหยกขอคนรู้ความหมายอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่ามันมีแค่ หนึ่งพันสองร้อย เส้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อย เส้นนะสามร้อยเก้าสิบเก้ากระเป๋าเงินมีไหมมีค่ะมีจากกระเป๋ากระเป๋ามีนะคะ ขอกระเป๋าด้วยค่ะ หยกขอคนรู้ความหมายอยู่แล้วนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะหยกสามเก้าเก้าขอคนรู้ความหมายอยู่แล้วนะคะความเฮงความปังของหยกคือจะบอกว่ารีวิวเยอะแต่หนึ่งไม่กล้าปล่อยเยอะหนึ่งไม่กล้าพูดเยอะหนึ่งพูดเยอะแล้วของไม่พอแล้วแล้วลูกค้าโอนไปแล้วลูกค้าจะเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นหนึ่งขอคนที่รู้ความหมายและรอของอยู่แล้วนะคะรู้ความหมายและรอของอยู่แล้วและรู้ความเฮงความปังของหยกอยู่แล้วหนึ่งขอบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นน่ะหนึ่งจะเขียนรัฐหนึ่งเขียนรัฐบาลไทยตัวเดียวกันแต่ทำไมบางคน เอ่อน้ำหนึ่ง พี่สั่งพี่สั่งรุ่นหยกพี่สั่งปีเสียหยกอะสมมุติพี่สั่งปีเสียหยกมาทำไมในในซองพี่อะพี่ลูกค้าบางคนเขาจะสั่งสองรอบรอบแรกพี่สั่งมหาเศรษฐีมาเออพี่สั่งปีเสียเดี่ยวมาพี่สั่งปีเสียเดี่ยวมาเขียนรัฐบาลไทยตัวนี้แต่พอพี่สั่งมารอบหยกอะทำไมถึงมันมีตัวฟันมาด้วยมันมันเป็นตัวฟันมาด้วยอย่างเงี้ยอันนี้คือพี่จะเน้นอันไหนดีหนึ่งก็เลยบอกหนึ่งก็จะบอกก่อนว่าเน้นรุ่นที่เน้นตัวที่หนึ่งเขียนว่าฟันนะคะ ฮะ
อืม
ใคร เอาทำไมไม่มานี่
มีอะไรจะเล่าให้ฟังเหรอ
เอาเอาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ เอาไว้ตรงนั้นไม่ดีดอกเราทำงานเราทำงานเราจะไม่สะดวก
นะ
ทำงานเราจะไม่สะดวก
เออ
ยังนังอะไรอยู่ อ่ะต่อนะคะลูกค้าขารุ่นนี้จะเป็นรุ่นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะทำหน้าที่ในการอ่านคอมเมนต์ลูกค้าไม่ได้แล้วรู้สึกหน่อยๆยังไงไม่รู้อะไม่ชอบเลยอะ
เบิ่งหยัง มีเหรอ ดูดิดูดิ
ปกติจะคุยกันแบบเมามัน อ่ะมหาเศรษฐีในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย มันใช่เรื่องโยนเล่นไหม
เราท่านได้เบิ่งหยัง
ใช่ไหมเอาไปโยนเล่นอะ ฮะ ดื้ออีกแล้ว
ตรงนี้
มหาเศรษฐีนะคะในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองแล้วเอามาฝากไว้กับตัวเมียนะคะมหาเศรษฐีนะคะใครรับ
ไม่ได้ผูกเด็ก
ซี เอฟ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทมหาเศรษฐีนะคะ
ไม่ได้ผูกขาเด็ก
เส้นเดียวได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพคือรุ่นมหาเศรษฐีคือรุ่นมหาเศรษฐีนะคะลูกค้าขาเห็นไหมรุ่นมหาเศรษฐีจะมีตัวผู้ตัวเมียเลยค่ะลูกค้าบางคนบูชาไปแล้วบูชาไปแล้วใส่ไม่ได้ทำยังไงดีลูกค้าบางคนบูชาไปแล้วใส่ไม่ได้ให้ลูกค้าเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์กระเป๋าสะพายพกติดตัวหรือว่าบูชาไว้ที่บ้านได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่ตลอดเวลาหรือว่าบางคนบอกว่า
ไม่ได้ผูกขาตายจริง เขาอัดวิดีโออยู่
เอ่อพี่สามารถใส่ไปไหนไปใส่เข้าห้องน้ำได้ไหมใส่เข้าห้องน้ำได้นะคะใส่ทำกิจวัตรประจำวันของเราได้ทุกอย่างนะคะยกเว้นใส่ไปงานศพเนาะ
อืม เออเออ
มหาเศรษฐีใครรับ ซี เอฟ สามร้อยเก้าสิบเก้า
มันก็เป็น
บาทค่ะมหาเศรษฐีนะใครรับ ซี เอฟสามเก้าเก้า
ก็ต้อง
ปีเสียดูซับสองเอ่อสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งจะไปต่อที่แหวน
ห้วย จะได้ไปโดนไหมเนาะ
แหวนมีสองรุ่น แหวนจะเน้นในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จแหวนจะเป็นขนาด
ใช่เหรอ
free size สามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วเล็กใส่ได้และนิ้วใหญ่ใส่ได้นิ้วเล็กใส่ได้และนิ้วใหญ่ใส่ได้นะคะหนึ่งจะให้ลูกค้าดูแหวน
ให้มันเขียนให้ก็พอแล้ว
สองรุ่น ความต่างนะคะ อ่ะ เห็นไหมอันนี้คือแหวนนะคะเป็นแหวนปกตินะคะกับแหวนเพชรจะมีสองแหวนนะแหวนจะมีสองแบบมีแหวนเพชรกับแหวนปกติบีบปรับขนาดได้ค่ะอ้วนใส่ได้ผอมใส่ได้นิ้วเล็กใส่ได้นิ้วใหญ่ใส่ได้นิ้วเล็กใส่ได้นิ้วใหญ่ใส่ได้แหวนนะคะแหวนราคาแหวนปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะลูกค้าจ๋าแหวนเพชรสองร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะแหวนปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแหวนเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
หาหาคลิปลงอยู่ลงคลิปอยู่
อี เอ็ม เอส ค่ะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ ใครรับอะไร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดลูกค้าบางคนบอกว่า ซี เอฟ แค่แหวนได้เข้ากลุ่มไหม ซี เอฟ แค่แหวนก็ได้เข้ากลุ่มค่ะลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะเพจหนึ่งมีเพจเดียวนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนกดถูกใจมากกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น คนไลน์มีไลน์เดียวแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีแอดนำหน้าแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีตัวแอดนำหน้านะคะบัญชีมีบัญชีเดียวบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดนะคะบัญชีมีบัญชีเดียวบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดแหวนเพชรนะคะสองร้อยห้าสิบเก้าแหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ธูปมาแล้วแต่ว่าได้แค่สี่ ร้อยชุด ได้แค่สี่ร้อยชุดนะคะธูปได้แค่สี่ร้อยชุดลูกค้าธูปอะหน้าฝนด้วยโรงงานจะโรงงานจะตากธูปยากมากนะคะ
เมื่อมันก็จะเห็นก็ไม่ได้
โรงงานจะตากธูปยากมากธูปหนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นธูปหนึ่งชุดจะได้สิบชิ้นนะคะเวลาลูกค้าจะจุดขออะไรลูกค้าอธิษฐานแล้วหยิบจุดขอได้เลยไม่มีคาถาไม่มีคาถาเนาะเพราะธูปผ่านการทำพิธีเรียบร้อยแล้วธูปหนึ่งสั่งโรงงานที่ไทยแต่ส่งไปทำพิธีที่ประเทศฮ่องกงนะคะใครรับธูป ซี เอฟ ธูปนะคะใครรับธูป ซี เอฟ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ ใครรับธูป ซี เอฟ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีเม็ดธูปมีแค่สี่ร้อยชุดนะคะธูปมีแค่สี่ร้อยชุดใครโอนก่อนได้ก่อนหนึ่งแจ้งก่อนนะธูปมีแค่สี่ร้อยชุดเท่านั้นนะคะใครโอนมาแล้วของหมดหนึ่งต้องโอนคืนเพราะว่าหน้าฝนจะทำธูปเยอะไม่ได้นะคะหน้าฝนจะทำธูปเยอะไม่ได้เลยนะคะเขาส่งไม่ทัน เขาส่งมาไม่ทัน ได้แค่นี้ได้มาแค่นี้จริงๆแม่จ๋า ได้มาแค่นี้จริงๆแม่จ๋า เหนื่อย แป๊บหนึ่ง อยากอ่านคอมเมนต์ลูกค้าได้อะ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรี อี เอส ค่ะใช่แล้วใช่แล้วธูปแต่ลูกค้าบางคน ซี เอฟ แค่ธูปอย่างเดียวไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะหนูต้องแจ้งก่อนนะหนึ่งแจ้งก่อนนะคะว่าลูกค้า ซี เอฟ แค่ธูปอย่างเดียวลูกค้าไม่ได้เข้ากลุ่มนะเพราะว่าหนึ่งจะให้ลูกค้าลูกค้าที่บูชาปีเสียมาจะเป็นแหวนปกติแหวนเพชรปีเสียเดี่ยวหินถูกหวยปีเสียดูซับมหาเศรษฐีปีเสียหยกลูกค้าได้เข้ากลุ่มทุกทุกคนนะคะหรือว่ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าได้เข้ากลุ่มแต่ถ้าลูกค้า ซี เอฟ แค่ธูปอย่างเดียวหนึ่งไม่ได้ให้เข้ากลุ่มนะคะ อ่ะ ธูปธูป ต่อที่กระเป๋า
เออ
กระเป๋าเป็นรายการสุดท้าย
เอาชื่อมาให้มัน
ก่อนหนึ่งจะไปพัก กระเป๋าเป็นกระเป๋าดูดซับผ่านการทำพิธีเรียบร้อยแล้วหนังเป็นหนัง พี ยู แท้แบบนิ่มนะคะเป็นหนัง พี ยู แท้แบบนิ่มกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ซิปลื่นรูดง่ายไม่ต้องกลัวซิปแตกลูกค้าได้ไปแล้วแกะถุงมาแกะกล่องมาอุ้ยน้องหนึ่งซิปแตกกระเป๋ามีตำหนิสามารถส่งเปลี่ยนได้เลยนะคะหนึ่งรับประกันเปลี่ยนเคลมให้เนาะกระเป๋าผ่านการทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะด้านในนะคะจะมีช่องแบบนี้
เอาเบอร์ไหน
ด้านในจะมีช่องแบบนี้ตามหลักฮวงจุ้ยกระเป๋าเงินที่ดีจะต้องเป็นกระเป๋าทรงยาวแบบนี้ค่ะให้เงินเข้ากระเป๋าเราง่ายเรียงสวยนะคะมีลิปเอยมีซิปรูดปิดเก็บทรัพย์แบบนี้นะคะมีซิปรูดปิดเก็บทรัพย์แบบนี้บางคนนะคะถามว่ามีสามพับไหมคะมีใบสั้นใบเล็กไหมไม่มีค่ะหนึ่งพูดก่อนเลยว่ากระเป๋าดูดทรัพย์ที่มีมากกว่านะคะสั่งวันที่สี่กรกฎาคมยังไม่ได้ของเลยรบกวนลูกค้าเช็คเลขแท็กที่หนึ่งให้ด้วยนะคะลูกค้าบางคนสั่งของมาแต่ไม่เคยเช็คเลขแท็กเลยของตีกลับมาที่บ้านเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งขอความกรุณาลูกค้าเช็คเลขแท็กก่อนเลขแท็กส่งสินค้านะคะว่าเลขว่าของอยู่ที่ไหนตีกลับมาหรือเปล่าบางคนไปส่งแล้วไปรษณีย์ไม่รับจ้ะลูกค้าแจ้งที่อยู่ไม่ชัดเจนแจ้งที่อยู่ผิดแบบเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ความผิดของร้านนะคะหนึ่งต้องแจ้งก่อนเนาะอันดับแรกเลยลูกค้าบอกว่าสั่งของไปนานแล้วยังไม่ได้สิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำคือหนึ่งเช็คเลขแท็กเลขแท็กว่าของอยู่ไหนเลขแท็กเช็คไม่ได้แจ้งแอดมินเช็คไม่เป็นแจ้งแอดมินแอดมินเช็คเลขให้พี่หน่อยพี่เช็คไม่เป็นแต่ใจเย็นขอรอน้องตอบนิดนึงนะคะบางคนอ่านไม่ได้ตอบลูกค้าใจเย็นๆนะเพราะว่าบางทีในขณะที่น้องอ่านแล้วมันเด้งหลุดเด้งเด้งหลุดออกไปแบบเนี้ยทำให้น้องแบบว่ากลับไปตามแชทลูกค้าไม่เจออย่างเงี้ยหนึ่งต้องขอโทษไว้นะตรงนี้เลยนะคะโอเคนะ
บ่มี เอาเบอร์ผมเลยก็ได้ มีโทรศัพท์มี ท่านถือหวยที่ไปบ้านอีกเด้อ ยาเบิดแล้วไอ้แฟนเลย
ขอคนใจเย็นนะคะลูกค้าคะขอคนใจเย็นนะเพราะว่าร้านหนึ่งจัดส่งของแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะลูกค้าสามารถเช็คเครดิตและเช็ครีวิวหนึ่งได้แต่ว่าร้านหนึ่งจะจัดส่งของช้าหน่อยเพราะสินค้าทุกชิ้นนำเข้าจากประเทศฮ่องกงนะคะหนึ่งไม่ได้สั่งที่สำเพ็งมาแล้วก็มาส่งให้กับลูกค้าโอเคนะกระเป๋าดูดซับราคา
ยาเบิด ยาเบิดมื้อนี้ล่ะ เหลือแต่สองกล่องยา
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะลูกค้ากระเป๋านะคะจะเป็นสีทองแบบนี้เพราะสีทองเป็นสีแห่งแบบเป็นสีที่เฮงและปังที่สุดในปีนี้คือสีทองสีทองเป็นสีที่เฮงและปังที่สุดในปีนี้นะคะคือสีทองเนาะส่วนใหญ่กระเป๋าเรียกทรัพย์หรือกระเป๋าดูดทรัพย์หรือกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าทำพิธีอะ ลูกค้าไปตรวจดูได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะทำเป็นทรงนี้ทั้งหมดเหตุผลที่ทำเป็นทรงยาวแบบนี้คือตามหลักแล้วให้เงินไหลเข้าง่าย มีซิปล็อกรูดเก็บทรัพย์นะคะเงินออกยากแต่หนึ่งทำช่องตรงนี้มาเพื่อให้ลูกค้าเก็บเครื่องรางบางคนมีพระบางคนมีแผ่นทองบางคนมีปี่เซียะใส่ไม่ได้ลูกค้าบางคนไม่ได้ใส่เก็บเอาไว้ในนี้ได้นะคะเก็บเอาไว้ในช่องนี้ได้นะใครรับกระเป๋าดูดซับ ซี เอฟ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะกระเป๋าดูดซับ ซี เอฟ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะวนรอบสุดหนึ่งจะวนแล้วก็เอ้ยหนึ่งไปทูบเลยดีกว่าหนึ่งไปทูบก่อนนะ ลูกค้า ก่อนจะไปทูบหนึ่งขอนิดหนึ่ง แป๊บนึงนะคะ ก่อนจะไปทูบหนึ่งขอนิดนึงนะคะ
เออถูกมาสองงวด งวดที่สาม งวดที่สามเขาออกออมสิน
เออเออ
ลูกค้าใครเห็นทูบแล้ว ใครแคปหน้าจอแล้วนะคะเอา ใครแคปหน้าจอเลขทูบแล้ว กดห้าขึ้นมาให้หนู อุ้ย เอาออกหน่อย เอาออกหน่อย อันนี้คืออะไร เก็บออก บอกให้เก็บออกแล้วนั่งเฉยอยู่ บอกว่าให้เอาออกหน่อย ใครเห็นแล้วกดห้ามาค่ะลูกค้าอันนี้คือเลขธูป อันนี้คือเลขธูปหนึ่งจะบอกว่าใครที่ซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ให้ซื้อห้าหกและห้าเจ็ด ใครซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ให้ซื้อห้าหกและห้าเจ็ดเอาใส่ลิ้นชักมันจะมีลิ้นชักอยู่ฝั่งนี้มั้ง ใครซื้อห้าแปดห้าเก้าไม่ได้นะคะให้ซื้อห้าหกและห้าเจ็ดแทนนะคะอันนี้เป็นเลขทูบนะลูกค้าอันนี้เป็นเลขทูบนะคะใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งเลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งเลยค่ะขอแจ้งก่อนนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟอะไรไม่รับทั้งนั้นนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาและค่ากาแฟนะคะลูกค้าจะถูกมากถูกน้อยแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะหากลูกค้าอยากร่วมทำบุญกับหนึ่งเลขบัญชีของพระอาจารย์อยู่ที่หน้าเพจเนาะร่วมกันเป็นเจ้าเอ่อเจ้าเจ้าภาพทอดกฐินนะคะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้นะคะใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งเลยค่ะ ลูกค้า ห้าเก้าห้าแปดเนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งให้ ตัวเนี้ยหนึ่งให้หนึ่งทำใช่ไหม และอันเนี้ยเลขธูปหนึ่งบอกก่อนว่าถ้าซื้อถ้าซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ ให้ซื้อห้าหกห้าเจ็ด ถ้าซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ให้ซื้อห้าหกห้าเจ็ด ซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ซื้อห้าหกห้าเจ็ดเลยค่ะ ใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนูไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะในกลุ่มจะมีแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นเลยค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าจะอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะจะอยู่ในกลุ่มกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะแต่ว่าหนูจะบอกเลยว่าไม่มีการลบลูกค้าออกจากกลุ่มนะคะถ้าลูกค้ากดออกเองหรือว่าเล่นโทรศัพท์แล้วเล่นเด้งหลุดเองอันนี้เป็นความเป็นความรับผิดชอบของลูกค้าเองเนาะทางหนึ่งจะไม่ได้รับผิดชอบในการดึงลูกค้าเข้าใหม่นะคะต้องแจ้งก่อนนะจ๊ะ แคปหน้าจอเลยค่ะลูกค้าค่ะแคปหน้าจอเลย หินถูกหวยนะคะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครเข้ามาแล้วรอแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งนะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคุณพ่อกำลังหยิบให้นะคะเลขธูปใกล้จะหมดแล้วเหลือตัวสุดท้ายค่ะเลขธูปเหลือตัวสุดท้ายรอแป๊บเดียวค่ะใจเย็นนะรอแป๊บเดียวเลขธูปเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวให้รัฐบาลไทยก่อนใครเห็นแล้วลูกค้าแคปหน้าจอนะคะใครเห็นแล้วแคปหน้าจอฟังให้ดีหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่าดูแลนะคะไอ้ค่าน้ำใจค่าน้ำชาไม่รับนะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจนะคะค่าน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าหนึ่งไม่รับเด้อเงินทำบุญอะไรเงี้ยไม่รับนะแต่ถ้าลูกค้าอยากร่วมกันทำบุญกับหนึ่งเนี่ยให้ลูกค้าโอนไปบัญชีวัดที่ว่าหนึ่งโพสได้เลยนะคะบัญชีพระอาจารย์ได้เลย มา รัฐบาลไทยก่อนเลยค่ะ ขอไปที่รัฐบาลไทยก่อน อ่ะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะคะลูกค้าค่ะรัฐบาลไทยนะคะให้ตัวเดียวหางเดียว ลูกค้าเลขทูปสวยอะแต่ว่าเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะ เลขธูปสวยเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่ง รัฐบาลไทยนะคะลูกค้าขารัฐบาลไทยรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะฟันห้านะคะงวดนี้มีห้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะรัฐบาลไทยใครเห็นหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูเลยค่ะใครกดห้าขึ้นมาให้หนูขอให้ลูกค้ารวยสามตัวตรงๆไปเลยใครกดห้าขึ้นมาให้หนูขอให้รวยรัฐบาลไทยนะคะขอให้รวยรัฐบาลไทยนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามกันไปเลยนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามกันไปเลยใครเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าฟังให้ดีใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีที่หนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะหนูสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหนูสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะลูกค้าฟังให้ดีนะ หนูฟันห้าห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้หนูฟันมาไม่เคยหลุดสามารถย้อนดูได้นะคะหนูฟันมาไม่เคยหลุดสามารถย้อนดูได้นะคะใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าจิ้มลิงก์ที่หนึ่งปักหมุดเลยค่ะใครเข้ามาแล้วดูไลฟ์สดแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูใครกดห้าขึ้นมาให้หนูขอให้งวดนี้หมดหนี้หมดสินมีเงินมีทองนะคะถูกหวยรวยทรัพย์มีโชคกันทุกๆคนนะคะใครเข้ามาแล้วกดห้าแทนคำขอบคุณขึ้นมาให้หนูทีนะคะใครเข้ามาแล้วกดห้าแทนคำขอบคุณขึ้นมาให้หนูทีหนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะหนูไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับใดๆทั้งสิ้นใครที่แบบว่าได้เลขนี้ไปแล้วแล้วทักไปหาลูกค้าบอกว่าขอค่าน้ำใจหน่อยเลขเข้าขอค่าน้ำใจหน่อยหนูบอกก่อนเลยว่าหนูไม่เคยรับนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าจะเป็นในเพจหนูก็ไม่รับค่าน้ำใจนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือจะเป็นในเพจหนูก็ไม่รับค่าน้ำใจค่ะใครเข้ามาแล้วกดห้าขึ้นมาให้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วเห็นแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูเลยค่ะ หนูฟันห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอเลขธูปนิดนึงธูปหมดแล้วนะคะธูปหมดแล้วหนูจะบอกว่าเลขธูปคือสวยมากสวยมากใครนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วซื้อตัวเนี้ยไม่ได้ใครบอกว่าเฮ้ยพี่หนูซื้อไม่ได้มันอั้นไปแล้วมันนู่นมันนี่มันนั่นดูเลขธูปหนูจะบอกก่อนว่าวันนี้เลขงวดนี้เลขธูปสวยจัดสวยจริงๆสวยเลยนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูเลขธูปนะคะเดี๋ยวหนูดูเลขธูปนะแป๊บนึงนะเลขธูปเหลืออีกครึ่งเดียวอีกครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของตัวสุดท้าย เหลืออีกครึ่งหนึ่งของตัวสุดท้ายนะคะเหลืออีกครึ่งหนึ่งของตัวสุดท้ายแป๊บเดียวเด้อ ใครเข้ามาแล้วเห็นหน้าจอแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วเห็นกระดาษแผ่นนี้แล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูนะคะงวดนี้หนูขออนุญาตฟันที่ห้า ห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะหนูขออนุญาตฟันที่ห้า ห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะหนูมั่นใจเนาะหนูมั่นใจที่ห้านะคะแต่ห้าจะมาคู่กับอะไรนั้นหนูก็เดี๋ยวหนู อ่าฟันให้อีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเลขธูปธูปเหลืออีกครึ่งหนึ่ง นะคะใครไม่ทันไหมมีใครไม่ทันใครไม่ทันเดี๋ยวหนูวนให้ใหม่นะใครไม่ทันเดี๋ยวหนูวนให้ใหม่นะคะสำหรับห้าเก้าแปดงวดนี้หนูชอบห้าเก้าแปดถ้าสองตัวหนูชอบห้าเก้าเก้าห้า สองตัวนะ หนูชอบห้าเก้าเก้าห้าลูกค้าคะขอความกรุณากรุณา ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะไม่ทักแชทเพจนะคะเพราะว่าแชทเพจไม่มีคนตอบเนาะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดจิ้มลิงก์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยค่ะหรือ add ไลน์นี้เลยแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีแอดนำหน้านะคะบัญชีมีบัญชีเดียวบจกพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดหนึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าต้องทักหาหนึ่งเท่านั้นแอดมินหนึ่งกำลังไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มคนที่ทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพปลอมแปลงเป็นแอดมินนะคะซึ่งหนึ่งบอกก่อนว่าน้องแอดมินจะไม่ทักไปหาลูกค้าก่อนลูกค้าต้องทักมาหาน้องแอดมินเท่านั้นนะคะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวหนึ่งจะวนใหม่นะคะทีละรุ่นนะคะลูกค้าค่ะแล้วหนึ่งก็จะไปที่เลขธูปแล้วหนึ่งก็จะพักแล้วนะ หนึ่งบอกก่อนนะ เดี๋ยวงวดเนี้ย งวดที่แล้วถ้าใครดูไลฟ์สดหนึ่งก็บอกไปแล้วว่าเจ็ดแปด เจ็ดแปดเอ่อหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดถ้าซื้อไม่ได้ให้ซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งหกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวงวดนี้หนึ่งจะบอกว่าให้ซื้ออะไร หนึ่งจะบอกว่าให้ซื้ออะไร เป็นตัวที่ เป็นตัวที่หนึ่งชอบ เป็นตัวที่หนึ่งชอบด้วยนะคะอ่ะลูกค้าขาหินถูกหวยวนใหม่นะวนใหม่ใครมาไม่ทันหนูบอกก่อนก่อนลูกค้า ซี เอฟ สินค้าลูกค้าฟังให้ดีนะคะหนึ่งขอคนใจเย็นรอของได้รอตอบได้ลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะอย่าเลวขอร้องอย่ามาแบบ แนะทำแบบนี้นะคะคนที่แบบว่าชอบมาแนะนำตอนที่หนึ่งไลฟ์อยู่แล้วก็แบบว่าเอาลิงก์มาแปะเอานู่นมาแปะสันดานไม่ดีหนึ่งไม่เคยแนะนำเว็บหวยเว็บการพนันนะคะฟังเลยเพจปลอมทั้งนั้นที่แนะนำแล้วหนึ่งไม่เคยแนะนำเพราะฉะนั้นอย่าเอามาลงแบบนี้ตอนที่ไลฟ์สดอยู่หนึ่งเห็นหนึ่งบล็อกหมดนะคะบล็อกหมดแบนหมดไม่สนใจใครที่ชอบคอมเมนต์ใต้โพสต์เดี๋ยวเจอบล็อกหมดนะจ๊ะ เอออ่ะ ลูกค้านะคะหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งขอคนใจเย็นรอของได้รอตอบได้นะคะตอนนี้แชทอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ข้อความนะคะตอนนี้แชทอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ข้อความไม่เยอะนะลูกค้า สี่พันแปดร้อย ข้อความแอดมินตอบหนึ่งวันหมดนะคะแอดมินตอบหนึ่งวันหมดเพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าใครที่ ซี เอฟ แล้วทักแล้วไม่ต้องทักซ้ำ ซี เอฟ แล้วทักไลน์แล้วไม่ต้องทักซ้ำนะฟังให้ดีก่อนนะคะลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดดูเลขบัญชีก่อน ซี เอฟ แล้วดูเลขบัญชีนะคะเลขบัญชีบจกพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปดเลขบัญชีนี้ ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สาม ไลน์มีไลน์เดียวแอดน้ำหนึ่งแปดแปดนะคะแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีไลน์เดียวลูกค้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์แล้วนะคะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มไม่ต้องทักซ้ำนะคะแอดมินจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะในกลุ่มจะมีแนวทางให้ครบทุกหวยทุกหุ้นนะคะจะมีแนวทางให้ครบทุกหวยทุกหุ้นในกลุ่มไม่อนุญาตให้ขายหวยลงเล็บหรือแนะนำเว็บการพนันในกลุ่มเป็นอันขาดนะคะหนึ่งวนให้นะลูกค้าจ๋า หินถูกหวยนะคะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงใครซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าแบบลูกค้าเคยไหมซื้อรางวัลที่หนึ่งสลับหน้าสลับหลังผิดตัวหนึ่งหนึ่งจะบอกว่าลูกค้าเจอเยอะมากหนึ่งเจอลูกค้าเยอะมากซื้อลอตเตอรี่มาพอตรวจปุ๊บพลาดพลาดพลาดตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งแนะนำให้ลูกค้าบูชาเส้นนี้เป็นเส้นแรกหินคือหินหกลกซิ่วนะคะ หินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงใครซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยเป็นเส้นแรกใครรับหินถูกหวยเซฟหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าบูชาเยอะมากๆนะคะหินถูกหวยเพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะแบบชอบเล่นชอบเล่นแบบว่าชอบเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่งวดหนึ่งแบบบางทีแบบสามสี่ร้อยใบไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยคือมีเยอะมากหนูจะบอกว่าหนูจะบอกว่ามีเยอะมากแต่ลูกค้าไปดูรีวิวใต้คอมเมนต์นะคะหนึ่งเยอะเยอะมากที่ลูกค้าถ่ายคู่กับปีเสียที่เป็นหินถูกหวยคู่กับลอตเตอรี่นะคะถูกกันเยอะนะคะคือหนึ่งให้ลูกค้าดูเองหนึ่งจะไม่ค่อยลงรีวิวลูกค้าหนึ่งจะให้ลูกค้าดูใต้คอมเมนต์เองนะคะอ่ะ ลูกค้าปีเสียเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่าส่งไม่มีนะคะลูกค้าหนึ่งลืมแจ้งส่งฟรีนะคะไม่มีค่าส่งนะคะ หนึ่งขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอย่างบางอย่างที่หนึ่งแบบว่าหนึ่งไม่เชื่อแต่หนึ่งก็ไม่เคยไปลบหลู่หรือไม่เคยไปก้าวก่ายนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะ ต่อที่รุ่นปีเสียเดี่ยวด้ายแดงปีเสียเดี่ยวด้ายแดงนะคะลูกค้าในเกาะในซองนะคะจะมีเคล็ดลับการบูชาและการขอพรไปให้อยู่แล้วแต่ในโน้ตของกลุ่มก็จะมีด้วยนะคะของหนึ่งของแท้จะเป็นแบบนี้นะลูกค้าปีเสียเดี่ยวด้ายแดง ปีเสียเดี่ยวเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการการงานการเรียนคนที่ขอพรอะไรแล้วเห็นผลสำเร็จเร็วเห็นผลสำเร็จไวให้ลูกค้าบูชาปีเสียเดี่ยวใครรับปีเสียเดี่ยว ซี เอฟ ปีเสียเดี่ยวนะคะใครรับปีเสียเดี่ยว ซี เอฟ ปีเสียเดี่ยวสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินแนะนำให้ลูกค้าบูชาปีเสียเดี่ยวคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินแนะนำให้บูชาปีเสียเดี่ยวนะคะ ป้าขอทูบหน่อย ทูบ เอาทูบให้หนูหน่อย ใครรับปีเสียเดี่ยว ซี เอฟ ปีเสียเดี่ยวสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ลูกค้าหนึ่งลืมแจ้งนะคะปีเสียจะเปลี่ยนสีแบบนี้นะลูกค้าขาจะสามารถเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามอุณหภูมิเนาะต่อนะคะต่อที่รุ่นปีเสียดูดซับที่หนึ่งใส่อยู่นะคะปีเสียดูดซับเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปีเสียดูดซับจะเปิดดวงในเรื่องของการเงินดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนคือปีเสียดูดซับนะคะใครรับปีเสียดูดซับ ซี เอฟ ปีเสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอส ค่ะต่อที่รุ่นมหาเศรษฐีนะคะ อะไรเหรอ ส่งออก อ๋อโอเค ต่อที่รุ่นมหาเศรษฐีรุ่นมหาเศรษฐีในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะรุ่นเนี้ยคนคนบูชาเยอะหนึ่งบอกก่อนว่ารุ่นมหาเศรษฐีเนี่ยเหมาะสำหรับเอ่อคนที่แบบ อันนี้คือเขามาส่งสองรอบสามรอบที่สามใช่ไหมเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ รอบสอง อ๋อรอบสองมาสองคันนะ เขามาสองคันใช่ไหม
มาคันแรกมา รอบแรกมาหนึ่งคันรอบสองมาหนึ่งคัน
สอง นี่ เก้าเจ็ดหนึ่งด้วย ขับมาก่อนแล้วก็คันขับตามมาที่หลัง แยกห้องแม่กับห้องรับค่าส่งฟรีค่ะลูกค้าส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไม่เสียค่าส่งโอนแค่นี้เลยค่ะใครสั่งปีเสียเดี่ยวโอนแค่สองร้อยเก้าสิบเก้า ใครสั่งหินถูกหวยโอนแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าใครสั่งปีเสียดูดซับโอนแค่สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งต่อที่รุ่นหยกก่อนดีกว่าลูกค้าหยกรอบนี้นะคะของมาหยกรอบนี้ของมาแค่ หนึ่งพันสองร้อย เส้นหยกรอบนี้ของมาแค่ หนึ่งพันสองร้อย เส้นนะคะหนึ่งจะบอกว่าหยกเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิหยกพม่าคือสีเขียวอ่อนแบบนี้หยกจักรพรรดิคือสีเขียวเข้มหนึ่งขอพูดก่อนนะคะหยกนะคะเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินไหลนองทองไหลมานะคะเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินไหลนองทองไหลมาสังเกตตามธุรกิจร้านค้าห้างร้านใหญ่ๆหรือคนที่เขามีเอ่อคนที่เขารวยๆอ่ะลูกค้าคนรวยๆอ่ะ เขามักจะมีเครื่องรางหรืออะไรก็ตามที่ทำจากหยกหรือมีหยกประดับอยู่ในที่ทำงานห้างร้านนั้นๆสาเหตุเกิดจากว่าหยกเนี่ยลูกค้าขาในความเชื่อแล้วนะคะหยก แป๊บนึงนะ แชทอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ คืออะไร เอารถก็เท่าไหร่แล้ว แป๊บนึงนะคะลูกค้า ใครโทรเข้าเมื่อกี้ตืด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 
เช็คข้อความ ตอบไม่ได้